ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการเถียงแทนเจ้า สัมภาษณ์ลึกพระราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ให้คำตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยอย่างรู้ลึก รู้จริง รู้ชัดมากที่สุดในประเทศ เถียงแทนเจ้า อุปถัมภ์รายการโดยบริษัทจักรีไม่จำกัดอำนาจผู้ผูกขาดประเทศไทยแต่เพียงเจ้าเดียว ครับก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการเถียงแทนเจ้าเรายังอยู่กับคุณหญิงสิรินเทพนะครับแล้วก็ผมดีเจตีโต้นะครับเมื่อช่วงแรกเราก็มีการพูดถึงอาการประชวรของในหลวงมีการพูดถึงการประชวรของคุณหญิงถั่วนะครับมาช่วงนี้นะครับตอนนี้เองเนี่ยมันก็มีประเด็นที่มันมีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาจนถึงขั้นมีการออกมาไล่นะฮะเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนั่นก็คือนายกรีนเดวีนะครับซึ่งดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเขาก็ออกมาพูดในทำนองที่ว่าทำไมทูตเนี่ยถึงมาดูถูกคนไทยจะมาดูถูกประเทศไทยประเทศไทยเขามีวัฒนธรรมมาก่อนสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยกันแล้วก็ประมาณว่าจะให้ทูตอเมริกาเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์จะให้ไล่ออกอันนี้ไม่กลัวมันจะมีปัญหาส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างอเมริกากับไทยแล้วครับคุณหญิงสิรินเทพครับ
ก่อนอื่นนะจะต้องเข้าใจ ว่าประเทศไทยถึงแม้จะเล็กกว่าอเมริกา
ครับ
แต่เราเป็นประเทศที่มีเอกราช
อืม
แต่ว่าไปแล้วเราใหญ่กว่าอเมริกา
ใหญ่ตรงไหนฮะ
อเมริกาเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษ
อ๋อใช่ครับ
ตอนตั้งประเทศแต่เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร
เอ่อถ้าไม่นับรวมพม่านับรวมตองอูหงสาวดีอันนี้ไม่นับใช่ไหมฮะ
เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครพวกนั้นมาเคยเป็นมาหมด
อ๋อครับ
รวมทั้งอเมริกาเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ
อื
มันถึงต้องสู้อังกฤษเนี่ยประกาศอิสรภาพยอดวอชิงตัน
ม ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือว่าลักษณะเปรียบเทียบแล้วประมุขเรากับประมุขมันคนละชนชั้น
ครับ
ประมุขของเขานี่เป็นคนมาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้สัญชาติอะไรผิวสีอะไร
อ่า
อาจจะเป็นพวกไพร่สถุที่ไหนกักขระ
ครับ
กุยที่ไหนมาเป็นก็ได้
ไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ไม่มีแต่ของเราเนี่ยมีพระราชวงศ์มีขัตติยะ
อ่า สืบเชื้อสายมาครับ
สืบต่อมาจากบูรพกษัตริย์
โอ้โห
ผู้ก่อบ้านกู้เมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีเชื้อสายที่ดีกว่ามันมันคนละชนชั้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ย เราเป็นประเทศที่มีเอกราช
อ่า
ถึงจะเป็นประเทศเล็กประเทศใหญ่แต่เรามีอธิปไตย
ครับ
เรามีศักดิ์ศรีที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ามัน
คือถ้าเกิดว่าจะขนาดนี้แล้วทำไมไม่สั่งการให้ลูกน้องของคุณหญิงสิรินเทพน่ะก็ไล่ทูตออกไปจากประเทศไทยซะเลยสิฮะ
เรามีมัญญา
อ๋อมีมารยาท
ไม่เหมือนอเมริกาอเมริกาเป็นพวกไม่มีอารยะ
ครับ อื ม
เป็นพวกคนชั้นต่ำเรามีมัญญาเราเป็นเชื้อผู้ดีเราเป็นเชื้อขัตติยะ
ครับ
เราเป็นเชื้อกษัตริย์
ครับ
หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้อากัปกิริยาแบบไพร่ที่มาแสดงกับเรา
แต่ว่ารู้สึกว่ารากฐานของทหารไทยเอ่ยหรืออ่าหลายๆอย่างในประเทศไทยเอ่ยมันก็ถูกออกแบบโดยอเมริกานี่ฮะ
อันนั้นเป็นความเจริญเราก็รับบางส่วน
อ๋อ
เรารับแต่ภายนอกรับแต่การบริหารแต่จิตใจแล้วเรายังมีความมั่นคง
ครับ
เรายังมีความซื่อสัตย์ ตามคำสัตย์สาบานที่มีต่อพระกษัตริย์
อื
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าในเมื่อประชาชนผู้รักชาติทั้งหลายโดยเฉพาะท่านดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์
ม ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของมหาลัยรังสิต
ครับ
และท่านเคยเป็นถึงประธานรัฐสภา
โอ้โห
ท่านเป็นบุคคลที่มีความคิดเฉลียวฉลาด รวมทั้งคุณมาริกาบุญมีตระกูล
อ๋อครับ
เป็นรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้แสดงความรักชาติรักเอกราช
อืม
รักในสถาบันกษัตริย์
ครับ
อย่างน้อยที่สุดอเมริกาเนี่ยมันควรจะมีมารยาทบ้าง ไม่ใช่ส่งทูตปากหมา มาเป็นทูต
ครับ
เพราะทูตคือตัวแทนของประเทศ
อืม
ถ้าส่งทูตปากหมาก็แสดงว่าอเมริกาเป็นหมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องส่งคนที่ดีกว่านี้ เรากำลังพิจารณาว่าจะแจ้งมาว่าเอกอัครราชทูตสหรัฐเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์
ครับ
เป็น persona non grata
อื
ให้อเมริกาเอาตัวกลับไปซะ
ม ครับ
เอาไปดัดสันดานไปอยู่ค่ายนรกที่ไหนก็ได้
<laughs>
อย่าได้เสนอหน้ามาเป็นทูตประเทศไทยถ้าส่งคนแบบนี้มาเป็นทูตประเทศไทยถือว่าไม่ให้เกียรติประเทศไทยไม่ให้เกียรติราชอาณาจักรไทยไม่ให้เกียรติสถาบันกษัตริย์ไม่ให้เกียรติประชาชนคนไทยที่รักประเทศรักชาติรักกษัตริย์
อื มแต่ว่าท่านทูตเองเขาก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันเกินขอบเขตเรื่องหลักการสิทธิมนุษยชนเขาก็พูดในฐานะที่เขาเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติบ้านเมืองของประเทศไทยเรากลัวมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นเขาก็แค่ออกมาติติงเรื่องการใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ไปจับคนแค่พูดคำว่าจ้าพิมพ์คำว่าจ้าเฉยๆเนี่ยซึ่งมันก็ไม่เข้าข่ายความผิดร้ายแรงขนาดนั้นและอเมริกาเององค์กรสิทธิมนุษยชนเองที่เขาออกมากดดันประเทศไทยเขาต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยมันคลี่คลายปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเพราะเขาเล็งเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยภายใต้การปกครองของคอสอชเนี่ยมันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะครับคุณหญิงฮะ
อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าการก้าวก่ายกิจการภายใน
อ๋อ
การละเมิดบูรณภาพเหนือดินแดน
ครับ
ก่อนจะไปเป็นทูตประเทศไทยเนี่ยควรจะศึกษาให้ดีซะก่อนว่าคนไทยเขาเป็นยังไง
แต่ว่าไอ้หลักการสิทธิมนุษย
คนไทยเขารักในหลวงอย่าพูดถึงหลักการตรงนั้น
ไม่ไม่คุณหญิงสิรินเทพครับคือหลักการสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันเป็นหลักการสากลที่ทุกประเทศเขาก็ถือกันประเทศไทยเราก็ไปลงสัตยาบัน
ฉันถามเธอสิทธิมนุษยชนนั่นจริงเฉพาะไอ้คนที่มันมาว่าให้ร้ายประเทศเลย
ครับ
คนอื่นเขามีสิทธิ์ใช่ไหม
อ้าว
ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละสองร้อยเนี่ยรักในหลวง
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละสามร้อยเนี่ยภูมิใจในความเป็นไทย
โอ้นี่มันเกินเกินเกินนะฮะ
ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละห้าร้อยเนี่ยภูมิใจในความเป็นเอกราช
อ๋อ
ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละเก้าร้อยเนี่ยเคารพธงชาติ
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละพันห้าเนี่ย เชื่อมั่นในคอสช
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราจับเนี่ยนะเอาเข้าค่ายนี่เพื่อปรับทัศนคติ
ครับ
ให้มีความถูกต้อง เราคิดดูง่ายๆนะคนส่วนใหญ่เขาสนับสนุนคอสช
ครับ
คนส่วนใหญ่ต้องการให้ประเทศสงบ ไอ้คนส่วนน้อยที่ไม่ต้องการให้ประเทศสงบเนี่ยทำไมเราต้องไปรักษาสิทธิ์มัน ถ้าเรารักษาสิทธิ์มันเท่ากับเราละเมิดสิทธิ์คนส่วนใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ถ้าเราไม่จับมันมันโดนกระทืบตายจะทำยังไงมันโดนประชาทัณฑ์ใครจะรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นอเมริกาหรือองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศจะต้องรู้ตรงนี้ไอ้ที่เราทำเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของเขานะ
ครับ
ถ้าเราไม่จับมันยัดเข้าคุกเนี่ยมันโดนกระทืบตายแล้วหรอกใครจะรับผิดชอบ
อ๋อเพราะความหวังด
เราทำเนี่ยีไอ้ที่จับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทำไมเราต้องจับ
ครับ
ถ้าเราไม่จับมันออกไปเพ่นพ่านเขาจะกระทืบมันตายเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
อันนี้คือความหวังดีใช่ไหมคุณหญิงฮะ
เป็นความหวังดีล้วนๆเลย
อืม
เราทำพวกความเมตตาเป็นมหากรุณาธิคุณนะ
ครับ
ไอ้การจับคนยัดเข้าคุกจับคนยัดเข้าค่ายเนี่ย มันเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
ถ้าไม่จับนะมันมีหวังโดนกระทืบตายอยู่ข้างนอก
อ๋อคือกลัวเขาจะรับอันตราย
ใช่เราจับเพื่อความหวังดีเราเป็นห่วงความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้การจะส่งใครมาเป็นทูต การจะส่งใครมาเป็นกรรมการสิทธิ์ประจำประเทศไทยเนี่ย ต้องศึกษาประเทศไทยให้ดีซะก่อน
ครับ
ว่าคนไทยเป็นอย่างไรคนไทยส่วนใหญ่เขาคิดยังไงคนไทยส่วนใหญ่เขารักในหลวง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีแถลงการอาการประชวนว่าคนไทยอยากจะรู้อยากจะฟัง
ครับ
คนไทยไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นนายก ใครจะชนะพรรคการเมืองเพราะคนไทยรู้แล้วว่าพวกนี้มันโกงทั้งหมด ไม่ต้องมีเลือกตั้งมาเลย
ครับ
คนไทยต้องการอย่างนั้น
อืมเพราะอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันเลยถูกทางอเมริกาเอยยุโรปเอยเนี่ยเขาแบนเอาเพราะว่าไทยเองเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเยอะแยะมากมายทั้งหมดก็ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่นะฮะในฐานะของหัวหน้าคอสอชอเอยนายกรัฐมนตรีเอยนะฮะก็ตอนนี้ก็เห็นว่าเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆโดยเฉพาะไปประเทศจีนและก็ประเทศรัสเซียนี่ฮะไปทำไมไปหาที่พึ่งพิงเพราะว่าอเมริกายุโรปเขาไม่คบค้าสมาคมด้วยเลยต้องไปคบกับศัตรูของอีกฝากฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ฉันย้ำให้เธอฟังอีกครั้งนะ เราอาจจะละเมิดสิทธิคนส่วนน้อย
ครับ
แต่เราทำเพื่อรักษาสิทธิของคนส่วนใหญ่
อือฮึ
คนส่วนใหญ่ที่รักชาติรักพระเจ้าอยู่หัว นะไอ้ส่วนที่เราไปเจริญสัมพันธไมตรีนั่นเพื่อแสดงความเป็นเอกราช
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นทาสอเมริกา
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องคบแต่อเมริกาประเทศเดียว เราเป็นเอกราชเพราะฉะนั้นเราจะคบกับใครก็ได้
อ๋อจะคบกับใครก็ได้
เรามีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้
ครับ
มันเป็นประเทศของเราเราเป็นรัฐบาลของพระเจ้าอยู่หัวเราไม่ใช่รัฐบาลของอเมริกา อย่าเข้าใจผิดอย่ามาข่มเหงเรา
ครับ อื
เรามีทางรอดทางออกเสมอ
ม ครับ
เราจะต่อรองจะซื้อของใครก็ได้ ถ้ามึงไม่อยากค้าขายก็ไม่ต้องขาย
เอาไง อ๋อ
เราก็จะไปซื้อที่อื่นแทน
เข้าใจแล้วคือที่เดินทางไปอ่ารัสเซียเอยไปจีนเอยเนี่ยก็คือประมาณว่าไปหาจมูกหายใจใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็บีบจมูกแล้วฝากฝั่งอเมริกาก็ยุโรปใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
มันเองหาจมูกหายใจ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ซื้อของกับมันมันจะไปขายใคร
ครับ
ถ้าเราไม่ซื้อปืน เอ สิบหก ไม่ซื้อเครื่องบินไอพ่น เอฟ ของมันแล้วมันจะไปขายใครื
อ
แล้วไปซื้อของจีนแทนก็ได้
ม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะปืนเราใช้ยิงประชาชนปืนอะไรมันก็ยิงตายเหมือนกันนั่นแหละ
เออแน่นอนฮะ
ไม่จำเป็นต้องเป็น เอ สิบหก เป็นอาก้ารถถังเนี่ยยังไงถึงจะยิงไม่ออกวิ่งไปทับตายมันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ฮะ
เธอเคยเห็นไหมเทียนันเหมือนเนี่ย
อ๋อตัวตัวรัสเซียเหมือนรู้จักฮะ
เทียนันเหมือนที่เอารถถังไปทับไอ้นักศึกษาประท้วงเห็นไหม
ครับ
เราก็จะเอาแบบนั้นเอารถรุ่นเดียวกันเลยที่ทับเนี่ยเอามาทับแถวๆนี้แทน
อ๋อคือที่ได้ยินข่าวมาที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องเดินทางไปรัสเซียบ่อยๆไปจีนบ่อยๆเนี่ยนอกจากที่จะไปหาอำนาจต่อรองแล้วเนี่ยก็คือต้องการที่จะไปซื้ออาวุธจริงหรือเปล่าเพราะว่าทางล่าสุดเนี่ยก็รู้สึกว่าสวีเดนเองเขาก็จะบอกว่าไม่ขายฝูงบินกิฟเฟนให้กับรัฐบาลเผด็จการแล้วก็เขาก็ไม่ติดต่อค้าขายด้วยก็เลยต้องไปหันไปซื้ออาวุธจากจีนเองไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำหรือซื้อจากรัสเซียเองจริงหรือเปล่าฮะ
อเมริกาเนี่ยนะอาวุธของมันเนี่ยใครๆก็อยากได้
ครับ
อเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษอาวุธมันดีใช่ไหม
ครับ
ของดีก็แพงข้อที่หนึ่งของมันแพง
อืม
ข้อที่สองของมันดีข้อที่สามเราต้องง้อมันเธอต้องเข้าใจนะอเมริกายุโรปเนี่ยเราต้องไปง้อเวลาซื้ออาวุธ
ครับ
มันบอกว่าเราไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมันไม่ขาย มันบอกเราละเมิดสิทธิ์มันไม่ขาย
อ๋อ ครับ
แล้วจะไปซื้อกับมันทำไมแล้วเมื่อเรามีเงินเราก็ไปซื้อของที่ไม่มีคนซื้อสิ
คือ คือเอาง่ายๆว่าคือทางฟากฝั่งนู้นเขาต้องการที่จะให้มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก่อนเขาถึงจะคบค้าสมาคมด้วยว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ใช่เราบอกกับนั่นมึงก็รอไปก่อนที่
อ๋ อ
ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าทำไมรอไม่ได้
ครับ
มันบอกว่าไม่ได้เราต้องเลือกตั้ง แล้วถามว่าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าทำไมเราต้องไปง้อมันด้วย
อืม
เราก็ไปซื้อประเทศที่ไม่มีใครเขาซื้อดิ
ครับ
มันต่อรองได้จริงไหมเธอจะไปโง่ไปซื้อไปเข้าคิวหรือฉันถามเธอ เธอจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยร้านนั้นอร่อยถูกด้วยดีด้วยสะอาดด้วยนะคนเข้าคิวกันเต็มเลยเธอจะไปซื้อทำไมโง่หรือเปล่าเธอก็ไปร้านที่ไม่มีคนกินเนี่ย
อ๋อ ครับ
ไม่มีคนซื้อ มันก็ได้เยอะหน่อยใช่ไหมเพื่อมันแถมของเมื่อวานที่ด้วย
แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่สะอาดไม่อร่อยนะฮะ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซื้อมากิน
อืม
เราซื้อมาเพื่อเบิกเพื่อเอาตังทอน เราต่อรองได้ของถูกนะซื้อกับจีนเนี่ยนะ
ครับ
เธอเคยซื้อของจีนไหม
ก็ก็พอเคยซื้อมาใช้อ่ะครับ
มันบอกร้อยล้านเธอต่อห้าสิบมันให้ทันทีวันหลังเธอไปเธอต่อยี่สิบมันก็ให้อีก
ครับ
จนเธองงว่ากูจะต่อเท่าไหร่ดีวะ
อืม
มันบอกร้อยหนึ่งเธอต่อห้าสิบมันก็ขาย พองวดต่อไปมันบอกร้อยหนึ่งเธอต่อยี่สิบมันก็ขาย
ครับ
อีกงวดหนึ่งมันบอกร้อยหนึ่งเธอต่อสิบมันก็ยังขาย
อ๋อ
มันดีไหมล่ะเออ
แต่ว่าคุณหญิงก็คือกองทัพเองเนี่ยเอาอะไรคิดคือไปซื้อของจากรัสเซียเอยจากของจีนเอยเนี่ยซื้อมาแต่ว่าราคาซื้อเท่านี้อาจจะต้องซ่อมแพงมากกว่าราคาซื้อก็ได้นะฮะ
เธอเข้าใจเรื่องงบประมาณไหมเธอนี่ฉันว่าเธอเธอต้องไปศึกษาเทคนิคนะ
ครับ
การงบประมาณเนี่ยนะ เวลาซื้อของมันซื้อยากแต่ถ้าเวลาซ่อมมันซ่อมได้เรื่อยๆ
อ๋อ
อย่างกองทัพพัฒนาของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยโครงการพระราชดำริขุดบ่อขุดคลองขุดคูเนี่ยนะ
ครับ
แล้วขุดอยู่เรื่อยๆ ขุดใหม่สร้างใหม่ซ่อมถนนทำอยู่แล้วปลูกบัวป่าเนี่ยนะ
อ่า
งบซ่อมเนี่ยมันเบิกได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปซื้อรถถังจีนเนี่ย เราจะไปซื้องวดใหม่เขาบอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เพิ่งซื้อไปแล้วบอกว่าซ่อม ล้อมันหลุดล็อกมันหลุด
อ่า
ไอ้เบรกมันแตกใช่ไหม
เหมือนกรณีรถถังยูเครนที่บอกว่าแบตเสื่อมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เราซื้อแบบใหม่มันก็มีเหตุผลเพราะมันซื้อมาแล้ว
คือผมก็ไม่เข้าใจกองทัพไทยเหมือนกันทำไมต้องไปซื้อของอ่ะที่มันไม่ดีอ่ะทำไมไม่ซื้อของดีทีเดียวแล้วให้มันจบเลยหรือว่าหวังกับค่าคอมมิชชั่น
ไม่ใช่เธอคิดดูทหารไทยใช้ของดีถ้าเจอของไม่ดีก็ใช้ไม่เป็น
ครับ
เหมือนกับเธอขับรถเธอต้องหัดขับเกียร์กระปุกเกียร์มือใช่ไหมเธอต้องหัดเรียนของยาก
อืม
ของจีนมันถูกแล้วมันใช้ยาก
ครับ
มันเสียง่ายเพราะนั้นไอ้คนใช้ต้องระมัดระวัง ของอเมริกาของยุโรปมันเสียยากใช้แล้วมันไม่บรรยะบรรยัติ
อ๋อ
อันนี้เป็นการฝึกวินัยทหาร
ครับ
ของจีนมันจะไม่โดนโดนเดี๋ยวมันหัก
อ๋อเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวมันแตกอีกอย่างนึงคือมีประสบการณ์เนี่ย เธอคิดดูง่ายๆนะขนาดของจีนใช้เป็นแล้วของอเมริกาทำไมจะใช้ไม่เป็น
ครับ
อันนี้เป็นการศึกษาเรียนรู้ที่ดีที่สุดซื้อรถถังจีนมาคันหนึ่งถ้าขับได้นะขับได้ทั้งโลกกันเลย
อืมครับ
แต่ของอเมริกามันง่ายเกินไป เทคนิคเนี่ยเราต้องเรียนรู้อย่าไปซื้อของใหม่
ครับ
แล้วเธอเข้าใจอย่างหนึ่งนะเราซื้อรถถังจีนเนี่ยไปรบที่ไหนก็ชนะ
ทำไมครับ
เพราะเทคนิคพวกนี้ไม่มีใครเขารู้แล้วมันจบไปแล้วอ่ะ
คือตั้งแต่สมัยอายุคคอมมิวนิสต์
ใช่มันไม่มีใครใช้แล้วนะสมมติว่าเรารบกับประเทศอีกประเทศหนึ่งเราซื้อรถถังจีนเนี่ยนะประเทศคู่ศัตรูมันงงเลยเพราะมันไม่รู้ว่ารถถังนี่มันเป็นยังไง
อ่ะเป็นระบบอะไรใช้อะไรกระสุนเท่าไหร่
เออมันตกรุ่นไปแล้วมันจะตรวจอะไรก็ตรวจไม่เจอ
ครับ
มันไม่ใช่ทรานซิสเตอร์มันใช้ระบบมือใช้ระบบ manual ล้วนๆเลยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นมันเป็นความได้เปรียบเราต้องซื้อในสิ่งที่คนเขาไม่ใช้ไม่นิยมื
อ ม
การศึกสงครามเรียกว่ารู้เขารู้เราร้อยศึกบอกให้เพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือเราจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่มีใครเขาใช้สมมติว่าเราไปรบกับประเทศข้างเคียงประเทศข้างเคียงมาซื้อของอเมริกาเหมือนกันนะมันก็รู้หมดจริงไหม
ครับ ครับ เอารู้ทางกัน
มันก็รู้หมดว่ามันใช้ยังไงเกิดมันยึดรถถังเราไปมันขับได้ มันซื้อรถถังอเมริกาเราซื้อรถถังจีนเนี่ยมันยึดรถถังเรามันขับไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันตกรุ่นแล้วอ่ะแต่คิดว่าดีไหม
คือคุณ คือคุณหญิงสิรินเทพครับเวลาที่คุณหญิงสิรินเทพไปสอนที่โรงเรียนนายร้อยคุณหญิงก็สอนอย่างนี้เหรอฮะ
ทุกอย่างเนี่ยมันมีหลัก หลักของมันก็คือว่า ในเมื่อตอนนี้นะ เราต้องสร้างอำนาจต่อรอง
ครับ
ซื้อจริงซื้อไม่จริงอีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่เมื่ออเมริกามาดูถูกเรามันหาว่าเราเป็นเผด็จการแล้วไม่ยอมขายของให้เรานะ
อืม
เรามีเงินทำไมเราต้องไปง้อมัน
ครับ
ซื้อยังไงมันก็ไม่ขายใช่ไหม
ครับ
ยังไงก็ไม่ขายเราก็ต้องซื้อ
แต่ว่ามันมีปัญหาเอ่อเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์อาวุธของกองทัพเนี่ยฮะคือสมมติว่าราคาเนี่ยรถถังราคาสักคันละหนึ่งล้านบาทแต่ทำไมประเทศอื่นเขาซื้อได้หนึ่งล้านประเทศไทยเราไปซื้อรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยมันแพงต่างกันปุ่งเงี้ยคุณหญิงสิรินเทพครับ
มันเรื่องความมั่นคงจะมาถูกแพงได้ยังไง
อ๋อ
เอกราชของประเทศมันตีราคาได้เหรอเธอพูดยังไงเนี่ยเธอเป็นคนไทยหรือเปล่า
ครับ ก็เป็นนะครับ
แต่แล้วเธอมายุ่งอะไรกับความมั่นคงยุ่งอะไรเอกราชของประเทศ
คือเสียดายภาษีที่มันเสียไป
เราไปซื้อของจีนเธอรู้ไหมเราไม่ได้เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนคืออเมริกาคือยุโรป
ครับ โอ้
เธออย่าลืมนะอเมริกายุโรปนะรัฐบาลมันก็มีนายทุนหนุนหลังใช่ไหม
ครับ
นายทุนค้าอาวุธเนี่ย ขายเครื่องบินเอฟเราไม่ซื้อเราไปซื้อเครื่องบินจีนเราไปซื้อเรือดำน้ำจีนเนี่ยแล้วจะคิดว่าไอ้รัฐบาลอเมริกายุโรปมันจะอยู่ยังไง เราเป็นลูกค้าเลยเราไม่ซื้อเราไปซื้อที่อื่นแต่ทำไมเพราะว่าคนที่เดือดร้อนคือมันไม่ใช่เรา
ครับ อ๋อ
ประชาชนโวยวายแล้วบอกมึงไม่รักชาติความมั่นคงเนี่ยเกิดเสือเสือใต้มันจะทำยังไง
<laughs>
แล้วซื้อเนี่ยนะท่านพลเอกประวิตรท่านอธิบายแล้วซื้อตามวาระ รัฐบาลไม่ได้เป็นคนซื้อที่อย่าเข้าใจผิดนะอย่ามากล่าวหารัฐบาลนะ
ครับ
รัฐบาลไม่ได้ซื้อกองทัพบกเขาซื้อที่เราใช้นาควันนี้เขาซื้ออยากจะรอไปรอของมันนี่
อ๋อแต่ว่าคุณหญิงครับอันนี้เราย้อนกลับมานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศอเมริกาเองทีนี้มันไม่ใช่แค่ประเทศอเมริกามันก็รวมทั้งภูมิภาค อี ยู หรือประเทศในภูมิภาคยุโรปด้วยที่เขาเนี่ยก็ออกมาตอนที่มีการประชุมที่กรุงเจนีวาล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการเรียกร้องในเรื่องของให้มีการยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งมันเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะโบราณโบราณแล้วสร้างมาเพื่อปกป้องคนเพียงตระกูลเดียวเนี่ยมันไม่แฟร์กับประชาชนนะฮะ
ไม่แฟร์ได้ยังไง พระเจ้าอยู่หัวและราชวงศ์ไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้นะ
หรอครับ
กฎหมายมันออกโดยสภา
อืม
กฎหมายออกโดยตัวแทนประชาชน ประชาชนรักในหลวง
ครับ
ประชาชนไม่อยากให้ใครมาด่าพระองค์พระองค์เนี่ยเหนื่อยยากมาเจ็ดสิบปีแล้ว แล้วอย่าไปด่าพระองค์อีกมันเหมาะไหมล่ะ
ก็คือบางทีเขาอาจจะมองเห็นจุด
แล้วประชาชนก็จะยอมไหม
ไม่เขามองเห็นจุดที่อ่ามันด่างมันพร้อยมันบกพร่องของสถาบันกษัตริย์เขาอยากจะพูดถึง
ไม่มีเป็นไปไม่ได้ถ้าพระเจ้าอยู่หัวไม่ดีแล้วจะมีใครดีในโลกนี้
อ๋อคือพระองค์สัมปทานความดีไว้หมดแล้ว
ไม่ใช่ฉันบอกเธอนะย้ำอีกครั้งนะ
ครับ
กฎหมายหนึ่งสองออกมาเพื่อปกป้องคนที่ด่าในหลวงน่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่จับมันไปโดนกระทืบตายกลางถนนทำไง
อาสมมติว่าเขาไม่ด่าเขาพูดในเชิงของหลักวิชาการอย่างเช่นนักวิชาการเขาจะมีการพูดถึง
แล้วจะพูดไปทำไมพูดแล้วมันได้อะไร
ที่เขาพูดเขากติเพื่อก่อให้มันดีขึ้นนะฮะ
จะก่อไปทำไมในหลวงก็ดีอยู่แล้วอ่ะมึงดีกว่าในหลวงเหรอ
ครับ
ไอ้นี่มันเจตนาไม่ดีมันหาเรื่องตีติงมันเขาไม่ตีหัวกระทบค่า
อืม
เพราะฉะนั้นนะเธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกนี้หรอกไอ้ต่างประเทศนะ
ครับ
แล้วก็เพียงอธิบายให้เขาฟังว่าคนไทยเป็นยังไงและถ้ามันมากเรื่องนะ เรามีพุทธอิสระ
อ๋อใช่ลืมไป
เรามีมาริกาบุญมีตระกูลมีดรที่ตุลารัตน์
ครับ
มีมีคุณวันชัยเนี่ย
อ่ารวมถึงคุณดอนปรมัตถ์วินัยด้วย
ใช่เป็นคนรักชาติ
ครับ
เราจะให้มันรู้ว่ามึงเอาทูตไปซะ ทูตมึงไม่เคารพในหลวงมึงจะอยู่ประเทศไทยเลย
อืม
มึงดูถูกประเทศไทย เราไม่ได้ใช้ลักษณะที่ พระราชวงศ์ไปโต้เถียงโต้แย้งพระราชวงศ์เนี่ยมีศักดิ์ศรี
ครับ
ไม่ไปคุยกับไอ้พวกถอยพวกไพร่พวกนี้
คือแค่เพียงใช้กฎหมายไม่ต้องลงมาพูดเองก็ยังขนาดนี้
เราใช้คนรักชาติพอแล้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วนะถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลไทยนะ
ยังไงฮะ
มาตราหนึ่งสองมันเป็นกฎหมายพระศาลต้องปฏิบัติตามกฎหมายถ้าไม่ปฏิบัติแล้วจะมีกฎหมายไปทำไม
แต่ว่ากฎหมายมันก็ถูกเขียนด้วยคนถ้าคนจะแก้มันก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะแค่แก้เฉย
ก็แก้ก่อนสิมันยังไม่แก้แล้วมาพูดทำไม
ๆครับ
มันมีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย โทษเนี่ยนะตามคุกอย่างตามสามปีถึงสิบห้าปี
ครับ
แล้วตอนหลังมีพรบคอมพิวเตอร์อีกติดคุกอีกห้าปีมีพรบความมั่นคงอีกร้อยสิบหก
อ่า
มันมีกฎหมายเธอก็พูดตามกฎหมายสิเธอจะมาเอาตามอารมณ์ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้ก็เมืองไทยมีกฎหมายนี้ก็เสนอสภาสิให้มีการแก้ไข
ครับ คุณหญิงสิรินเทพครับคือบางทีเนี่ยที่เราเห็นมาในสังคมไทยเนี่ยคือบางคนไม่ชอบพอกันไม่ชอบขี้หน้าคนนี้ก็เอาไอ้เรื่องกฎหมายตัวเนี้ยไปเล่นงานกันซึ่งบางทีเนี่ยมันไม่ได้รับการพิสูจน์โดยสาธารณะ
มันจะเล่นงานได้ยังไงเล่นงานถ้าเธอไม่กล่าวร้ายในหลวงเธอพูดคำว่าทรงพระเจริญเนี่ยมันจะมีใครเอาเธอเข้าคุก
อ๋อก็ไม่มีนะครับ
มันมีไหม เคารพกฎหมายไหม
อ๋อครับ
ไอ้บางคนเนี่ยพูดทรงเดชนะฉันโกรธมากๆเพราะว่าในหลวงไม่เสียภาษี
อ่า
พูดได้ยังไงสำนักงานไม่เสียก็กฎหมายเขาไม่เสียมันให้เสียได้ยังไง
ครับ
มึงไปแก้กฎหมายมันถูกกว่าที่ กฎหมายพระในหลวงเสียในหลวงก็เสียกฎหมายบอกในหลวงไม่ต้องเสียแล้วจะไปเสียได้ไง
อืม แล้วทีนี้อ่า
ถ้าในหลวงเสียภาษีแล้วในหลวงทำผิดกฎหมายนะ
คุณหญิงสิรินเทพครับเดี๋ยวความดันขึ้นนะคือเอาง่ายๆคือเอาแค่เราเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้หรือเปล่า
จะตรวจได้ยังไงเธอเป็นใครที่จะไปตรวจเธอมีหน้าที่เหรอเธอเป็นสตงเลย
แหมก็เป็นประชาชนคนไทย
สตงเองเขายังไม่กล้าตรวจแล้วเธอเป็นใคร
ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้นะเธอดูหมิ่นพระเจ้าอยู่หัวนะที่จะไปตรวจอะไร
อ๋อไม่ได้หมิ่นครับไม่ได้หมิ่นครับ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นพ่อเธอเธอกล้าตรวจพ่อเธอเหรอ
<laughs>
เธอต้องเข้าใจนะสตงเขามีและข้าราชการทั้งหมดที่เขาตรวจตาเนี่ยเขาทำในนามพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แล้วศาลเป็นศาลของพระเจ้าอยู่หัวเธอจะไปตรวจอะไร
อืม
เธอจะคิดจะเป็นประธานาธิบดีเหรอเธอพูดอย่างเงี้ย
ก็อนาคตก็อยากให้เป็นอย่างนั้นละฮะทีนี้อาคุณหญิงสิรินเทพครับคือเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเรามาพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรายังมีประเด็นที่ต้องพูดคุยกับคุณหญิงสิรินเทพอีกหลายเรื่องมันเป็นเรื่องที่กำลังมีการพูดถึงกันมากในปัจจุบันเรื่องของวัดธรรมกายทำไมถึงต้องเล่นกันแรงขนาดนี้จะเอาให้ตายกันเลยหรือไงรวมถึงทำไมต้องมีการจับคนเนี่ยทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับแล้วยังมีการไปเบียดเบียนเงินเบี้ยยังชีพผู้ชราอีกเดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้พูดตรงนี้นะฮะไปถามต่อในช่วงที่สามช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่ครับเถียงแทนเจ้า
สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ที่หกเป็นคนคิด ธุรกิจของสัตว์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.